เพื่อจะกินฮ้อนๆแล้วมาเบิ้งเด้อ
จะย้ายมาถึง
ฐานหนึ่งจะเดินไปฐานไหนต่อไป
มันได้การนะพอดีเลยสมัย
เร่งระบอตาเข้มที่นี่
พอดีว่าไฟอย่างนี้เนาะยายเนาะไฟฮ้อนๆเนาะ
เร่งขึ้นอีกเนาะยายเร่งไฟขึ้นอีกนะไฟมันไม่ค่อยเท่าไหร่เออ
เอาลงเบิ่ง
ไอ้บอทิมลงตั้งโดดนะ
เออ
ไฟน้ำมันบ่เดือดปานไหนถ้าน้ำมันเดือดทิ้งลงไปมันก็
เรา
มันฟูดมาก
นั่นแหละมาละมาโพดมันก็ลืมเลย
อีกสักก้อนนะครับก็ได้
น้ำมันละลาย ก็มาแวบๆนึกว่าเข้าไปเอา
ขอเป็นไส้งาครับ ตัวนี้ให้เราลองทำเราคลุกกับงาโรยงาเลย
ลองทำ
มือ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 
เสร็จแล้วก็
น้ำบ่เดือดปานไหน
เอาลงน้ำมันเลยครับ
ไฟไม่แรงนะครับพอประมาณ 50 องศา
มันก็แรงเลยสำนี่แหละ
แรก
มันชิมไม่เอาก็ทัน
สีมันมีงามครับ อันนี้มันน้ำแรกนะอยากให้มันงามๆเลยเนาะ
เหลืออีก2 นาทีนะครับจดเอาความรู้ให้ได้แต่ละฐาน
ไม่ได้ทดเวลา
ลอยขึ้นเอง
เดี๋ยว เราปล่อยไปเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเองมันบอก
พอดีกุ้มอื่นมากนะมากินตัวนี้ <laughs> เจ้าไม่ได้กินเลย
กลุ่มหนึ่งจะไปฐานไหนทีนี้ ไปฐานสอง
เอาแล้วเข้าไปก่อนเขา